สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือสิ่งที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จมี factor อะไรบ้าง นะครับ บันไดสู่ความสำเร็จมีอุปสรรคขวางหนามมาก นะครับบางคนท้อ จึงเป็นอุปสรรคสู่ความสำเร็จได้เพราะท้อซะก่อนนะครับ การที่จะประสบความสำเร็จ มีบุคลิกและวิธีคิดมีสิ่งพิเศษอะไรบ้างที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับ มี factor ดังต่อไปนี้ ก็คือต้องรู้ความต้องการของตัวเองจะเรียกว่าเป็นเป้าหมายก็ว่าได้นะครับต้องมีเป้าหมายชัดเจนเป็นความฝันวาดฝันไว้ก็คือเป้าหมายของเรา นะครับ แล้วก็ฟังความเห็นของคนอื่นดูหลายๆความเห็นเปิดกว้างทางความคิด นะครับถ้ามีทีมเวิร์กยิ่งดีหลายสมองดีกว่าสมองเดียวแน่นอนจะดีมาก ดูข้อดีข้อเสียแล้วก็ประเมินได้ละเอียดขึ้น นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดอย่าลืมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วย นะครับจะได้มาต่อยอดได้เรื่องความคิด อีกประการก็คือต้องเอาใจจดจ่อกับเป้าหมายช่วยเพิ่ม speed แห่งความสำเร็จให้เร็วขึ้นนะครับ ต้องจดจ่ออยู่ตลอด เร่ง ตลอดนะครับทำให้สำเร็จเร็วขึ้น อีกประการก็คือต้องมั่นใจในตัวเองว่าเราทำได้ นะครับค่อยๆสร้างมันขึ้นมา มุ่งมั่นขึ้นมานะครับ อีกประการคือการที่จะสำเร็จได้เนี่ยอาจจะไม่อยู่ นิ่งต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเท่าดีขึ้นนะครับคนส่วนใหญ่จะกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าไม่อยากลำบากขี้เกียจ ถ้าอยู่แบบเดิมๆก็คงเหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้น นะครับ ถ้าเปลี่ยนเร็วก็จะประสบความสำเร็จก่อนคนอื่นได้ แต่และยังการเปลี่ยนแปลงนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน การที่จะประสบความสำเร็จ อีกประการคือเราต้องคิดบวกต้องพร้อมที่จะรับความผิดหวังล้มเหลวล้มลุกคลุกคลานได้ ถ้าเราคิดบวกก็จะไม่กลัวสิ่งพวกนี้ นะครับไม่กลัวความล้มเหลว ในขณะตรงข้ามความล้มเหลวบางครั้งมันเป็นโอกาสให้เราได้เห็นสิ่งดีๆได้ นะครับ ในความล้มเหลวนั้นถ้าเราคิดบวก แล้วก็ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น อีกประการคือต้องสื่อสารให้เป็นถ้าพูดดีก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ต้องมีจิตวิทยาการพูด คำพูดคือเป็นพลังอำนาจในทุกสมัย ไม่ว่าจะโน้มน้าวคนเจรจาต่อรองหรือปลุกระดม การพูดจาเท่านั้นสำคัญที่สุด ดังนั้นต้องมีศิลปะการพูด นะครับ ถึงจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น แล้วก็มีความกระตือรือร้นนะครับ อีกประการคือต้องมีการกระตือรือร้นกับสิ่งที่เราทำฮึกเหิมนะครับ ต้องทำในสิ่งที่เราชอบผสมผสานกับสิ่งที่เราถนัด เพื่อให้บรรลุเป้านะครับ สู้ไม่ถอยไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่ย่อท้อใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่แหละหนทางสู่ความสำเร็จนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ